สวัสดีค่ะไก่นะคะจากเพจสร้างลูกสองภาษาได้ง่ายๆสไตล์ครูแม่ไก่นะคะต้องเล่าก่อนนะคะว่าไก่เนี่ยเป็นนักเรียน mentor mini mentor ของคุณครูจอยนะคะได้ เกือบปีแล้วเกือบปีแล้วเนาะก็วันแรกที่ไก่มาโรงเรียน mentor กับครูจอยนะคะครูจอยเนี่ยพูดอยู่ประโยคนึงว่าคุณไก่ไม่ได้ติดเรื่องทักษะภายนอก แต่ติดเรื่องทักษะภายในค่ะ ไก่ได้ฟังครั้งแรกนะคะไก่ก็ฟังไม่เข้าใจประโยคนี้นะแต่พอไปไปมามาแล้วเนี่ยไก่ก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าทักษะภายนอกเรื่องการทำเพจการทำ TikTok เนี่ยเราก็รู้เกือบหมดแล้วแต่ที่เรายังไม่มีรายได้เนี่ยเพราะเราติดในเรื่องของใจนะเราไก่คิดว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่งไม่มีความสามารถมาตลอดทำให้ไก่เนี่ยมันไปพัฒนาทักษะภายนอกแต่ลืมที่จะพัฒนาทักษะภายในไก่ก็ได้คุณครูจอยนะคะช่วยปลดล็อก mindset ให้ไก่เรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไก่มีคอร์สเรียนของตัวเองนะคะพอคุณครูจอยเนี่ยปลดล็อก mindset ให้ไก่บ่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ไก่เนี่ยอยากเรียนคอร์ส mindset หรือว่าคอร์ส NLP ในลักษณะนี้เนี่ยเวอร์ชั่นเต็มๆไก่เป็นคนขอให้ครูจอยนะคะเปิดคอร์ส NLP เองนะแล้วพอครูจอยเปิดคอร์ส Power of Mind แล้วไก่ได้เรียนในวันแรกนะ มันไม่ทำให้ไก่ผิดหวังเลยเพราะว่าไก่รู้จักตัวเองที่ ไก่ไม่เคยรู้มาก่อนรู้จักตัวเองในมุมมองอื่นๆที่ไก่เนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนนะ มันก็เลยทำให้ไก่เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดนะคะแล้วไก่ก็สามารถนำความรู้ตรงนี้เนี่ยไปปลดล็อก mindset ของแฟนเพจแล้วก็ปลดล็อก mindset ของตัวเองด้วยนะคะถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่ทำออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่มีผลลัพธ์ยังไม่มีรายได้รู้สึกว่าทำแล้วมันเหนื่อยรู้สึกว่าทำแล้วมันท้อจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้ติดที่ทักษะภายนอกก็ได้ค่ะแต่คุณติดที่ทักษะภายในแล้วตัวคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงไก่เชื่อว่าคอร์สนี้นะคะตอบโจทย์คุณได้แน่นอนค่ะมาลงเรียนด้วยกันนะคะวันนี้ไก่ก็ต้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ